ล่าสุดชาวบ้านนะก็เลยรวมตัวเรียกร้องเลยบอกว่ามันไม่ได้มีแต่หาดยามูนะคราวนี้ไปทวงคืนแหลมหงาครับหลังจากถูกปิดกั้นทางเข้าออกครับ มองมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องดีที่ตอนนี้คนไทยเราเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของสิทธิว่าเอ๊ะสิทธิสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ที่มีชาวต่างชาติก็ดีหรือว่าจะเป็นเอกชนก็ดีเนี่ยไปลุกล้ำที่สาธารณะต่างๆแต่คำถามก็คือแล้วหน่วยงานรัฐที่ผ่านมาทำไมถึงปล่อยปละละเลยล่ะคราวนี้ครับล่าสุดครับคุณผู้ชมนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้กลุ่มชาวบ้านเขาไปรวมตัวเรียกร้องขอชายหาดแหลมหงาที่จังหวัดภูเก็ตคืนมาครับเพราะอะไรก็เนี่ยครับคุณผู้ชมมันมีการปิดกั้นทางเข้าออกโดยทางบริษัทเอกชน
ค่ะ
แล้วชาวบ้านก็เลยมีการเขียนข้อความเรียกร้องครับให้มีการคืนพื้นที่กับชาวบ้านรวมทั้งเรียกร้องนายทุนผู้ประกอบการเนี่ยอย่าปกปิดนำพื้นที่สาธารณะ เอาไปเป็นของตัวเองซึ่งชาวบ้านบอกว่าทางลงที่เป็นจุดที่เอกชนยึดเอาไว้ จุดนั้นมันเป็นทางลงทะเลที่เป็นทางสาธารณะแต่ว่ากลับถูกปิดกั้นครับซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการรื้อมาแล้วครั้งหนึ่งแต่พอเรื่องเงียบก็กลับมาเปิดกันใหม่นะฮะก็กลับมาปิดกันใหม่เนี่ยนะล็อกกุญแจเนี่ยติดป้ายแบบนี้เลยปิดห้ามเข้าติดกล้องวงจรปิดต่างๆแต่ชาวบ้านบอกว่า มันไม่ใช่ที่เอกชนมันเป็นทางสาธารณะมันเป็นทางที่พี่น้องประชาชนเขาสามารถลงสู่ทะเลได้ที่ชายหาดแหลมหงาเนี่ยนะครับซึ่งทีมข่าวเราก็เลยสอบถามทางกำนันตำบลรัษฎาครับคุณชาญชัยตันคะวชิระพันธ์กำนันตำบลรัษฎาก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าคือจุดที่พบเนี่ยมีการนำแผ่นสังกะสีมาปิดกั้นทางลงหาดเนี่ยจุดนี้จะต้องมีการพิสูจน์สิทธิการครอบครองว่าเป็นของรัฐหรือว่าของเอกชนเนื่องจากว่าจุดสิ้นสุดของถนนลงหาดตามข้อมูลที่เทศบาลได้รับเนี่ยมีการส่งมอบเนี่ยมีระยะทาง 1,268 เมตรแต่จุดสิ้นสุดถนนเนี่ยมีเขียนระยะไว้เพียง 1,215 เมตรซึ่งอีก 3 เมตรถึงจะถึงหาดเนี่ยซึ่งตามกฎหมายไม่สามารถครอบครองได้คุณผู้ชมแม้ว่าจะเป็นแค่ 3 เมตรแต่เห็นไหมมันก็เป็นประเด็นเหมือนกันตรงนี้ลองไปฟังเสียงของกำนันตำบลรัษฎาครับ
ที่เขากั้นจริงๆก็คือมีโฉนด แต่หลังจากโฉนดที่เขาปิดกั้นเนี่ยเราต้อง ดูพื้นที่ว่าเป็นที่สาธารณะหรือเปล่าเป็นพื้นที่ที่ชายทะเล น้ำขึ้นถึงหรือเปล่าถ้าเป็นที่สาธารณะเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะกั้น นะครับในเรื่องของถนนเนี่ยก็ต้องตรวจสอบไปในทางของรปช.ว่า ตั้งแต่อดีต
ขณะเดียวกันครับคุณผู้ชมครับในพื้นที่บริเวณชายหาดแหลมหงาที่เป็นประเด็นที่ชาวบ้านเขามีการมาเรียกร้องเนี่ยมีรายงานว่าภาครัฐได้เรียกบริษัทเอกชนมาหารือนะครับเพื่อที่จะหาทางออกเพราะรายงานข้อมูลหลังจากเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบเนี่ยพบว่าถนนลงหาดเนี่ยสร้างเสร็จเมื่อปี 2537 แล้วก็มีการส่งมอบให้กับเทศบาลดูแลเมื่อปี 2540 ระยะทางก็คือ 1 กิโลเมตร 268 เมตรนะครับคุณผู้ชมครับหรือว่า 1.268 กิโลเมตรนี่แหละซึ่งไม่มีการคัดค้านจากเจ้าของที่ดินตามกฎหมายหลังผ่านไป 10 ปีจึงถือว่าเป็นทางสาธารณะตั้งแต่ปี 2014 แต่ปรากฏคุณผู้ชมครับบริษัทเอกชนเนี่ยมีการนำแผ่นสังกะสีมาปิดกั้นทางอีกครั้งหนึ่ง